วันนี้กลับมาที่วัดสะเดาอีกครั้ง ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจ เดี๋ยววันนี้ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสจะมาเล่าให้ฟัง
เจริญพรคุณโยมอาตมาภาพพระสมศักดิ์เขมรโต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเดาคุณโยมถ้ากล่าวถึงวิหารหลวงพ่อศรีข้างบนก็มีที่ประดิษฐานพระเกจิคณาจารย์ผู้มีชื่อเสียงอยู่สององค์องค์แรกก็คือหลวงพ่อศรีวัดพระปรางที่เรารู้จักกันซึ่งเป็นครูของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มหลวงพ่อเจนวัดสิงห์และอีกหลายองค์ด้วยกันซึ่งพระครูศรีวิริยโสภิตอดีตเจ้าคณะอำเภอบางระจันได้น้อมนำมาถวายให้ประดิษฐานซึ่งเป็นครูของหลวงพ่อฟุ้งอดีตเจ้าวาดรูปที่ห้าของวัดสะเดานะก็ญาติโยมมาก็เชิญขึ้นไปนมัสการขอพรกันได้ ตำหนักสามมหาราชอย่างพระเจ้าตากสินมหาราชนะก็เป็นผู้กอบกู้นะกรุงธนบุรีกันขึ้นมาเป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่อีกพระองค์หนึ่งพระนเรศวรมหาราชท่านทรงกล่าวว่าจะทำยุทธหัตถีการชนช้างเป็นครั้งสุดท้ายนะแล้วก็พยายามกู้กรุงสยามของเราขึ้นมานะพระปิยมหาราชนะเป็นผู้ที่เลิกทาสพยกกติกานะการปกครองบ้านเมืองด้วยเวียงวังครังนานะจนพวกเราได้มีผืนแผ่นดินไทยอยู่จนทุกวันนี้และไม่เป็นทาสซึ่งกันและกันคุณโยมนะ สำหรับแม่ตะเคียนนะแม่ตะเคียนที่พวกเราได้เห็นกันมีอายุหลายร้อยปีมากเลยต้นตำรับเลยนำมาจากจังหวัดสระบุรีมีสหธรรมิกของหลวงพ่อพระครูวรธรรมโสพลซึ่งท่านได้สะสมนะฮะต้นตะเคียนต้นนี้ไว้เสร็จแล้วได้น้อมถวายวัดสะเดาเพราะว่าท่านจะกลับไปอยู่ภูมิลำเนาเดิมของท่านนะต้นตะเคียนก็ใหญ่พอสมควรนะอายุเกือบพันปีรวมถึงท้าวเวสสุวรรณนะที่เรามาบูชากันทุกวันเนี่ยนะโยมนะก็แกะออกมาจากกิ่งกิ่งหนึ่งของแม่ตะเคียนต้นนั้นเป็นตะเคียนทองนะ เจริญพร
อยากพักใจ ลองมาวัดสะเดาสิงห์บุรีกันดูสิ ไหว้พระ ขอพร ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบ ออกมาจากวัดแล้ว ใจโล่งสบายสุดๆ